รายการคนรักศิลป์ในวันนี้ ขอนำท่านผู้ชมไปพบกับหนุ่มผู้มีใจรักศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็ก ผู้ที่จะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จัก และภูมิใจในศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยไปพร้อมๆกับเรา การแสดงหุ่นละครเล็ก ศิลปะการแสดงหุ่นของไทยประเภทหนึ่ง ที่มีอายุยาวนานมากว่า100 ปี ถือกำเนิดเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2444 โดยครูแกล สัทวานิช และได้รับการสืบทอดโดยครูสาคร ยังเขียวสด ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็ก พุทธศักราช 2539 ซึ่งณปัจจุบันมีผู้ที่สนใจร่วมอนุรักษ์และสืบสานศิลปะแขนงนี้เพิ่มมากขึ้น การแสดงหุ่นละครเล็ก เป็นการแสดงที่ผู้เชิดต้องมีความสามารถเฉพาะทาง เนื่องจากผู้เชิดต้องมีพื้นฐานโขนละครเป็นอย่างดี ถึงจะสามารถเริ่มฝึกการเชิดหุ่นละครเล็กได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลามากกว่า1 ปี ถึงจะสามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณสู่หุ่นละครเล็ก ให้มีท่วงท่าที่อ่อนช้อยและงดงามได้ อีกทั้งในการเชิดหุ่นละครเล็กต้องใช้ผู้เชิดถึง3 คน จึงต้องรวมใจของทั้ง3ให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อถ่ายทอดไปยังตัวหุ่นละครเล็ก ให้หุ่นละครเล็กเคลื่อนไหวประดุจมีชีวิต ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่บรรพบุรุษได้สั่งสมภูมิปัญญาจนเกิดเป็นวัฒนธรรม อันเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกที่สร้างมนต์เสน่ห์ให้กับผู้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ
พี่ทำอะไรแกล้งเด็กกันเหรอพี่
นับ เฮ้ยอะไร
หน้าอย่างนี้เป็นครูเหรอพี่โอ้โห
เออก็น่าอย่างเงี้ยเป็นครู
ใช่เหรอพี่
อยากลองป่ะอยากลองป่ะนี่เขาเตรียมมาจะเรียนไอ้นี่เรียนโขนกัน
อ๋อเหรอครับ
ไปเปลี่ยนผ้า
งั้นผมขอเรียน
ไปเปลี่ยนผ้าเลย
ได้ครับผม
ไปเปลี่ยนผ้ามาเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ย่อลงครับย่อลงไปครับ ไม่ย่อเลยครับย่อแบบน้องเขาครับไปแบบขาไป มานี่นะครับมันจะเป็นวงนะครับเป็นวงกลม
โอเคครับผม
ก้มลงไปครับ
หนึ่งสอง
ลงไปครับลงไปครับลดตัวลงไปเยอะๆครับ
สามสี่ ห้า หก
7 8
1 2 3 5 6
โอ้โหได้ยืดขาเมื่อกี้แล้วรู้สึกตึงมากเลยพี่
ครับ
ผมขอถามอะไรอย่าง
ครับ หลายๆอย่างก็ได้
พี่ใช่ครูสอนจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อพอดีว่าก็ จับฉลากได้มา
จับฉลากได้มาที่โรงเรียนนะครับ
จับพลัดจับผลูว้ายไม่ใช่ ก็คือเรียนนะครับพี่เรียนมาเสร็จแล้วก็อยากที่จะให้เด็กๆนะครับที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ที่มาเนี่ยที่สนใจเนี่ย
ครับ
เขามีกิจกรรมยามว่างทำกัน
ผมถามคำถามหนึ่งว่าพี่ทำหน้าที่อะไรณ บ้านหุ่นละครเล็กนี้ครับผม
นะครับก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการชื่อจตุพรนินโทนะครับหรือตีคำนาย
ครับ ครับ
อยู่พี่อยู่ที่นี่นะครับก็เป็นพิธีกรเป็นนักแสดงนะครับเป็นหลายๆอย่างเป็นคนทำหุ่นด้วยอะไรด้วยคนที่อยู่บ้านหลังนี้คือมันต้องทำหลายๆอย่างเป็นพิธีกรด้วย
พิธีกร นักแสดง พิธีกรด้วย
เชิดหุ่นละครเล็กด้วยทำหุ่นด้วยชงกาแฟ
เชิดหุ่นต้องเชิดได้
ล้างจานล้างห้องน้ำขัดพื้น
พี่เยอะไปแล้วครับ
แล้วคืออยู่บ้านหลังนี้ก็คือมันต้องทำหลายๆอย่างนะฮะก็คือ
แล้วในตัวพี่นี่หลงไหลศาสตร์อะไรในแขนงเนี้ย
หลงไหลอะไรหลงไหลความเป็นไทยมากกว่า
หลงไหลความเป็นไทยของเรา
เพราะว่าหลงมัน จะเรียกว่าหลงไหลมันก็ไม่น่าใช้เรียกใช้คำว่าหลงรักดีกว่า
หลงรัก
นะครับก็ตรงนี้ชอบตรงที่ว่ามันเป็นอะไรไทยๆ
ไทย
นะมันเป็นโขนมันเป็นโขนแล้วมันมาต่อยอดเป็นหุ่นละครเล็กได้
ครับ มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทย
ใช่ซึ่งจะบอกว่า เยาวชน
ครับ
นะครับเยาวชนที่วัยรุ่นสมัยเนี้ยก็ไม่ค่อยที่จะสนใจไม่ค่อยที่จะใส่ใจกันแล้ว
ส่วนมากก็จะติดเกมบ้างยาเสพติดการพนัน
หรือบางคนเงี้ยบางคนเขาก็อาจจะไปรับในส่วนของ
ครับ วัฒนธรรม
วัฒนธรรมตะวันตกบ้างเกาหลีบ้างอะไรบ้างโอเคปงเคป๊อปแต่สิ่งที่
จากตะวันตกบ้างตะวันออก
เยาวชนกลุ่มนั้นหลงลืมกันไปคือหลงลืมว่าของบ้านเราเนี่ย มีอะไร
ใช่
รากเหง้าของความเป็นไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันไม่ได้มีแต่
มันคืออะไร
แค่หุ่นละครเล็กอย่างเดียวการแสดงหุ่นละครเล็กมันมีหลายๆอย่างประเพณีของไทยเอ่ย
ครับ
มหรสพของไทยเอ่ยมันมีหลายๆอย่างที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมเลือนกันไปแล้ว ก็เลยอยากที่จะอนุรักษ์นะครับแล้วก็สืบสานสืบทอดตรงนี้เนี่ยให้มันยังคงอยู่สืบต่อไปให้เยาวชน
สืบลูกสืบหลานไปเรื่อยๆ
ให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยยังได้ชมการแสดงดีๆแบบนี้อยู่อีกแล้วเดี๋ยวพี่จะให้เราเนี่ย
ให้ผม
นะ ไปนั่งชม
ไปนั่งชม
ว่าหุ่นละครเล็กเนี่ยกว่าจะมาเป็นหุ่นละครเล็กได้กว่าจะมาเป็นคณะคำนาย
โอ้ อยากดูจังเลยพี่
กว่าจะมาเป็นการแสดงชุดชุดหนึ่งได้
ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยนะ
ไปเลยครับ
ไป
โอเค
เนี่ยนะ ปัจจุบันนี้ยังสามารถหาชม ได้อยู่ตามมหรสพสมโภชต่างๆเลยไหม เขินเขิน นะ เป็นอย่างนั้นมา